วันนี้ผม Kanlife นะฮะ
เออเดี๋ยว
ไปไหนครับไปไหนครับวันนี้
ไปว่ายน้ำดูปะการัง
ใช่ฮะไปว่ายน้ำดูปะการังตอนนี้7 โมงนะครับ ไปกัน
ไฟไม่มืดเลย
โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแค่ว่า ไม่มีคลิปจะลงก็เลยต้องมาหาทำอะไรตอนเช้าก็ถือว่าเป็น vlog นะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับโอเค
เหมือนสัมภาษณ์เลยอ่ะ มึงหัวเค้กเลย
ฟุก
เออวัน อนาคตคุณจะทำอะไรครับ เป้าหมายในอนาคตเกี่ยวกับเสื้อ
เป้าหมายในอนาคตเหรอครับรอดูนะครับผมจะทำอะไร
เกี่ยวกับเสื้อคุณ
ตอนนี้บอกไม่ได้ครับมันเป็นโครงการลับที่ผมอยู่ใต้ดินนะฮะ
ใหญ่เหรอ
โปรเจกต์ใหญ่ครับ
ตอนนี้ซุกซ่อนไว้แถวนี้แล้ว
ใช่ครับหยอกเล่นนะฮะหยอกเล่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน
1 minute 37 seconds later.
มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแข่งว่ายน้ำไก่นั่นนะฮะ ดูว่าใครจะชนะ ซึ่งมันต้องเป็นผมอยู่แล้ว ดูได้จากนั่นแหละฮะต้องบอกก่อนนะว่าผม ไม่ได้ว่ายน้ำมานานแล้ว แล้วผมก็ลืมวิธีการ หายใจ ในน้ำแล้วด้วย นี่ว่ายน้ำเก่งกว่าผมนะตอนนี้
โชว์สเต็ปครับโชว์สเต็ป Take your man เฮียตกใจ
เดี๋ยวหาถ่าย อะไรเล่นสักนิดสักหน่อยเนาะ จะพูดอะไรอีกล่ะมีอะไร ฮะ ในมันเล่นกันสองคนมันไม่ค่อยได้บรรยากาศเท่าไหร่เนาะ
ต้องมีสาวๆหยอกเล่นครับ
เอ้ยปาล์มเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ ฮะ
หยอกเล่น
ใช่ครับต้องมีบ้านพวงมา หมายถึงปราสาทบ้านพวงมาตั้งอยู่นี่เพื่อเอาบรรยากาศ
อ๋อครับ
ใช่ฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ นอกจาก นั่งเฉยๆนั่งโง่ๆอยู่ข้างสระ แล้วก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกนะฮะแค่อยากจะถ่ายเล่นเพราะว่าไม่อยากให้ช่องมันร้าง คอนเทนต์เที่ยวก็ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าโควิดเนาะ ตอนแรกว่าจะไปเที่ยวสักที่หนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาเล่นด้วยแต่ว่า นั่นแหละโควิดมามันทำให้ติดขัด นะครับ โอเค ไปว่ายน้ำต่อละบ๊ายบาย สวัสดีครับอยู่กับผมการพอดแคสต์นะครับและวันนี้รายงานข่าวนะครับ ครับผม หยอกเล่นครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงดื้อๆจบตัดจบแบบดื้อๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า Vlog กันเนาะไม่ได้วางแผนอะไรกันมาก็อยากจะมาว่ายน้ำก็ถ่ายคลิปเล่นด้วย นะครับผม มีอะไรพูดไหมครับมานี่ครับมานี่มานี่มานี่ มีอะไรพูดไหมครับก่อนจบไป
ไม่มีครับ
ครับผมคลิปนี้ก็ขอตัดจบแบบดื้อๆเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกระดิ่งด้วยจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ฝากไปติดตาม นี่นะฮะ
ไม่ต้องติดตามผม
คนติดตามในจีประมาณ 17,800 คนนะครับตอนนี้
782,000 ตอนนี้ครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
ครับ
ครับผม <laughs> จบแล้ว แยกย้ายแยกย้ายเลิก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  คัดกล้องคัดกล้อง